ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ เพจซื้อขายที่ดินนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ โครงการนะครับโครงการเป็นโครงการเล็กๆนะ ครับบริเวณรอบๆนะฮะ เป็นภูเขานะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นบ้านหลังที่3นะครับ หลังที่3ขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหลังนะฮะสวยๆนะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ ตรงพื้นที่ พระพุทธฉายนะครับ เป็นอุทยานแล้วก็อยู่ติดอุทยานนะอุทยานแห่งชาติสามหลั่นนะฮะ พื้นที่ก็จะเป็นแบบภูเขานะฮะบริเวณล้อมรอบด้วยภูเขานะฮะก็กำลังขึ้น โครงสร้างบ้านหลังที่3นะฮะอันนี้ก็เป็นทรง จั่วปัญญานะครับ ปัญญาก็พื้นที่ตรงนี้ก็50ตารางวานะครับ ครับก็มาดู ความคืบหน้านะครับสำหรับการสร้าง หลังที่3นะครับ การสร้างหลังที่3ทรงปัญญาก็จะสวยๆนะฮะตรงนี้ฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ข้างๆนะ ข้างๆมุม ซ้ายมือนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับก็จะอยู่ติดกับถนนนะฮะแยกไปทาง เรียกว่าติดบายพาสนะฮะเป็นบายพาส ไปโคราชได้นะครับ แล้วก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวก็คืออุทยานแห่งชาติสามหลั่นนะครับ แล้วก็รอยพระพุทธบาทวัด พระพุทธฉายนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะอยู่ติด ก็เรียกว่าอยู่ติดแหล่งท่องเที่ยวนะฮะก็ จะเป็นวิวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ วิวแบบธรรมชาติ นี่ฮะ ให้ดูนะฮะสวยๆนะครับ สำหรับราคานะครับราคาหลังที่สร้างอยู่นี้นะครับก็คือ 1.5 นะครับ 1.5 ล้าน ก็ถือว่าหลังใหญ่นะครับ 1.5 ล้านเป็นทรงปัญญานะครับ สวยครับหลังนี้นะครับ ทรงปัญญากำลังตอนนี้กำลังขึ้นโครงหลังคาอยู่นะฮะ ขึ้นโครงหลังคาอยู่ ขึ้นโครงหลังคาอยู่นะ จะมี บรรยากาศรอบ นี่นะ ครับวิวป่าครับภูเขาฮะนี่วิวแบบนี้นะครับ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ใกล้ๆกับตัวกรุงเทพนะครับ นี่นะครับ ขึ้นหลังที่3แล้วนะ หลังที่3แล้ว พื้นที่ก็50ตารางวานะครับสำหรับหลังนี้นะ